อยู่ที่ไหนวะ
เออที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่คุ้นเลยว่ะเออวันนี้อยู่ไหนบอกสิ
วันนี้เราอยู่ที่
เพชรบุรี โอเคครับที่เรามาวันนี้ก็เพราะว่า เพราะอะไร
เพราะอาม่าอยากมาอีกแล้วครับ
อ่ามาตลอด ใช่ครับเพราะว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับที่
โอ้
เนี่ยเราจะมีขึ้นตรงนี้ ขึ้นบางหน้าไปเลยนี่โอเคตรงนี้นะ ก็ที่พักผมว่าดีนะครับไปหลังจากดูอินเสิร์ตไปห้องพักก็เป็นประมาณนี้มีสระว่ายน้ำมีทุกอย่างมีอาหารเช้า ก็คนที่อยากมาก็มาได้อยู่จังหวัดเพชรบุรี Harmony Resort ไปดูกันดีกว่าตอนนี้เกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับก็คือ เราต้องการที่จะเปลี่ยนห้องพักนิดหน่อยเพราะว่าตรงนู้นอ่ะเห็นไหมตรงนู้นอ่ะมันเป็นมันเป็นริมแม่น้ำอันนี้ฝนตกนิดนึงนะฮะ Let's go อ๋ออันนี้คือวิวนะฮะห้องพักของทุกคนนี่ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับไปกันต่อสวัสดีครับคุณเจียน
ครับ
ภารกิจต่อไปคืออะไรครับ
ว่ายน้ำอะ <laughs> ว่ายน้ำไปกินข้าวเย็นจบครับผมเจอกันนะครับ
สวัสดีครับอาม่าครับมาครับ
อาวะ
ชูสองนิ้วหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับอาม่า
อยู่
จังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีที่รีสอร์ท
ไม่รู้
รีสอร์ทไม่รู้
รีสอร์ทอยู่นั่นเหรอ
รีสอร์ทชื่ออะไร
ฮาร์โมนี
ใช่ครับ Harmony Resort นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวมาพักผ่อนหย่อนใจกับทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำว่าว่ายน้ำเปล่า
กูเอาชุดมาแต่ไม่ได้ไม่คิดจะว่าย
เออก็ว่ายนอน ไปดู รับชมสิ่งที่น่าสนใจกว่านี้ดีกว่า
นี่ครับก็คือข้าวที่เรา สั่งมาทั้งหมด
อร่อยมาก
นี่ตามนี้เป๊ะขอตัวกินข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เป็นเวลา ดึกมากแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับจบวันเจอกันวันต่อไปเลย
Day two.
เป็นข้าวเช้าครับเป็นข้าวเช้าโรงแรมครับ เป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในชีวิตนะครับ กินเยอะมาก รับประทานกันได้เลยครับนะครับเฮียจิ้งเพิ่งตื่นนะครับก็เลยลงมากินข้าวกับพวกเราด้วยนะครับ
ไส้กรอกก็ไข่ดาว เขาทำอะไรต่อ
ไม่รู้อ่ะก็น่าจะ ว่ายน้ำนอนแล้วก็เดี๋ยวไปอีกที่
อ่ะตามมาเนี่ย
เราจะเราไปไหนครับเจียน
เรากำลังจะ ไปถ่ายรูปครับ
กิจกรรมนะกิจกรรม
อืมกิจกรรม
เล็กๆดูน้ำท่วมอยู่น้ำท่วม ไม่น้ำชิน้อยเลยเหรอ ไม่ไม่
แกชมพูอ่ะ
รู้ได้ไง
หายากในไหมครับอ่ะ
อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
อ่ะ
อยู่ไหนวะ ที่มันหายากจริงว่ะไปเดือปะ
Three, two, one.
สองก็
ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดถ้ำแกง
ว้าว
ชะอำ
แล้วมาถึงชามแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เดินทางนานอยู่นิดนึง
ไปเราไปดูกัน
Let's go เรามาแวะที่นี่นะครับ เพราะว่า อยากให้คลิปมาดูมีอะไร
แค่นั้น
โอ้โหตรงถ้าถ้าอยู่แต่ที่พักไงฮะมันก็จะไม่มีอะไรไง
อ๋อ
ก็เลยมาแวะวัดที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสอง
อ่า
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว จะอาจจะเสร็จจากตรงนี้แล้วอาจจะเป็นแวะกินข้าว
บันไดอีกแล้ว
คนเยอะไหมเนี่ย
เยอะเยอะอยู่เยอะเลยแหละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
อุ้ย
นี่ดู นี่ดูต้นไม้ดูภูเขานี่ สุดยอด
สำหรับคนที่อยากมานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้
ว้าว แล้วตรงนี้เราอยู่จังหวัดอะไรนะชามใช่ไหมเราพูดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อื่นต่อ
ตามครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาแวะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับร้านที่ search จาก Google นะครับ ตอนนี้พวกเขาก็เข้ากันไปหมดแล้วนะครับนี่ครับเจ๊สั่งอะไรครับ
ผมสั่งมักกะโรนีไปครับ
อร่อยไหมแม่
โอ้ย เลือกแล้ว
อันนี้อะไรครับเจ๊
อันนี้มักกะโรนีครับ
นี่นะครับปอบเปียกนะครับ เป็นยังไงล่ะ
ชีสเยิ้มอ่ะกลิ่นชีสคือแบบสุดยอด ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับกินข้าวกับอาม่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากตามมากินนะครับ
นี่ร้านนี้เลย
ไปโผล่ที่โรงแรมกันเลยครับ รับราชการ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง God Ar-Ma ใน God Ar-Ma คนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะฮะคลิปนี้มีชื่อว่าตึกใบหยก
โอเคครับตัวไอครับตัวไออยู่นี่ครับตัวไอ
ไม่ตึกใบหยก ตัวไอตัวไอนี่คือสภาพคนที่ตื่นเต้นเพื่อจะมาเที่ยวโอ้โหตื่นเต้น จริงละ มาเที่ยวนี้รู้สึกตื่นเต้นมากโอเคเราขอพักผ่อนหย่อนใจกันแล้วกลับมาอีกทีที่สระว่ายน้ำกันเลยดีกว่า ใช่ครับตอนนี้จะไปไหนครับ
เอ่อจะไปที่สระว่ายน้ำนะครับ
สระว่ายน้ำที่ไหนฮะ
ที่นี่ฮะ
ไกลปะ
ไม่ไม่รู้ว่าน่าจะกลางๆครับเดี๋ยวเราไปดูที่สระว่ายน้ำกันเลยนะครับ
One hour later.
แล้ววันนี้เราก็จะพามาชม บรรยากาศของร้านนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็น ชิงช้า นั่งได้สบายตูด หัวห้วยทรายนะครับ ดูถ่ายรอบๆเลยหมุน ช้าๆ แล้วกลับมาที่เดิม ไป เป็นร้านอาหารที่ใหญ่โต คนคนมากินเยอะมาก เขาบอกว่าหยุดทุกวันพุธ แต่เราอะมาวันเสาร์ ตัดไปที่โต๊ะอาหารกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่บนโต๊ะอาหารนะครับกับ
ร้านนี้ข้าวสวยได้ไหม
ฟรี
วันนี้คุณคิดว่าคุณจะกินข้าวสวยกี่โถอะ
ไม่รู้อะครึ่งจาน
อาม่าคิดว่าจะกินข้าวสวยกี่จานครับวันนี้ ข้าวสวยฟรี
เออฟรีก็เลยแล้วอย่าดูอ่ะกินข้าวสวยกี่ตังค์กูแม่งครึ่งชาม
Later.
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะนอนแล้วนะครับ แต่ว่าอาม่าก็ อาม่าดูทรงยังไม่อิ่มนะครับ ไปเจอกันตอนเช้าเลยดีกว่า
Day three.
ครับตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะครับ เออไม่รู้ว่าเซียนถ่ายคลิปไปบ้างหรือยัง
ตอนนี้เรามาถึงในโรงอาหารแล้วนะครับ แต่เฮียจิ้งยังไม่ตื่นเดี๋ยวเราเดินมาเองนะฮะ
แต่ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ง่วงมากนะครับ
ซีเรียลอีกแล้วอร่อยมากเอา very good
โอเค เราไปหาข้าวกินกันเลยดีกว่า ไปดูที่โต๊ะกันเลย
อาหารเป็นไงบ้างครับมามาอาเกียง
อิ่มอ้วงง่วงเหนื่อยง่วง
อาหารเป็นไงบ้าง อาหารวันเนี้ย นะ
Uh.
ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมแล้ว ก็เดี๋ยวพาอาม่าแวะกินข้าวนะครับ
ใช่ ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เดี๋ยว
สิบเอ็ดโมง
สิบโมงสิบสอง
ฮะ
สิบเอ็ดโมงสิบ
สอง
อ๋อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเจอ กินข้าวสักสิบสองโมง บ่ายโมง
โอเค
บ่าย
ตามที่มาบอกไป
เดินทาง
Two hours later.
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับเกาะอาม่า กลับมาแล้วที่กรุงเทพเลยเราโผล่ที่กรุงเทพโผล่ที่ ริเวอร์ไซด์พลาซ่านะครับเดี๋ยวมาหาอะไรกิน ตอนแรกนึกว่าจะกินอะไรนะแถวพระรามสองเนี่ย
ใช่
แต่ว่ารถมันติดคนมันเยอะมากนะครับ เราก็เลย มากินที่ริเวอร์ไซด์พลาซ่าแทน มากินร้านอะไร
ร้าน ร้านอะไรอะร้านเยอะๆ
น่าจะยาโยอีนะ
เออดูทรงมันไม่
ไปเจอกันที่โต๊ะเลยดีกว่า เจนครับ
ครับ
ยิ้มหน่อยครับ
ไม่หล่อเชียร์หล่อเชียร์
นี่นะครับร้านยาโยอีนะครับ
Let's go นี่นะครับ หมู
นี่ถ่ายอย่างนี้ได้ป่ะเพราะนี่มัน
อันนี้อะไรครับยัน
ราเมงครับ
กินให้ดูหน่อย
ก็ต้องยกก่อนเพราะว่าร้อน
รู้เรื่อง
A few moments later.
อิ่มมะ สุดๆแล้ว
สุดๆแล้วครับ มาตัวเองเนี่ย
ขนาดเลยเหรอ โกหกเปล่า
ไม่ได้โกหก
ตอนนี้เราก็กำลังจะ
ไปส่งมา
ส่งอาม่าก่อนกลับบ้านไปคือหลับหลับแล้ว คือไม่จำเป็นต้องขยับตัวอะไรเยอะ ไปบ้านอาม่ากันนะคะ
บ๊ายบายมาก
เรียกว่ามาถึงบ้านอาม่าแล้วนะครับส่งอาม่าเรียบร้อย ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามสี่สิบสี่ ส่งบ้านอาม่าเรียบร้อยกลับถึงบ้านน่าจะประมาณ สี่โมงครึ่ง ก็ส่งอาม่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นไงบ้างครับวันนี้
หนุกมาก
นี่ก็คืออาม่านะครับมาทริปนี้เป็นไงครับ
ก็ไปเที่ยวแบบมีความสุข
ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวให้อาม่าเข้าบ้านจะได้แยกย้ายกันป่าป่ะ
โอเค
อ่ะเข้าบ้านก่อนเธอเข้าบ้านก่อนอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดี
แล้วค่อยไปเที่ยวที่ใหม่
เออ
Uh.
เอาละครับ ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ คือที่ที่เราไปคือ เพชรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบุรีเลยก็ไกลจากที่นี่มากนะครับ ไปกับอาม่าก็สนุกทุกทริปอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมสนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วย Subscribe แชร์ให้ช่องGod Ar-Ma นะครับ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะ ตามที่ ได้บอกไว้ทุกคลิปนะฮะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ